โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเรื่องของวิชาสถิติพื้นฐานของอ่ามอต้นกันสักนิดนึงนะครับสำหรับสถิตินะครับก็จะแบ่งเป็นสองตอนนะครับ ตอนที่หนึ่งก็คือข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์ต่างๆทางสถิตินะครับ ซึ่งมีน้องๆหลายๆคนไม่เคยมีพื้นฐานในการเรียนสถิติมาก่อน แล้วก็ไปเจอสัญลักษณ์แปลกๆอะไรต่างๆ ซึ่งก็ทำให้เกิดอาการยืนงงอยู่ในดงสถิตินะครับ อยู่พักใหญ่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วก็จะมาดูกันเรื่องของค่าเฉลี่ย มัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยมต่างๆ ส่วนในตอนที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะครับ ก็จะพูดกันถึงเรื่องของการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ ฮิสโตแกรม แล้วก็กราฟต่างๆ เรื่องของค่ากลางข้อมูลนะครับ ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะครับ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ย มัธยฐาน ฐานนิยมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นะครับ เดี๋ยวน้องๆลองดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมี ยี่สิบห้า สิบแปด เก้า สิบหก แล้วก็ สิบสอง นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าเรามีข้อมูลทั้งหมดนะครับ อยู่ ห้า จำนวนในชุดข้อมูลนี้นะครับ เราจะแทนสัญลักษณ์นะครับด้วยตัว n นะครับ เท่ากับ ห้า แล้วก็ข้อมูลแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็จะมีชื่อเรียกนะครับ ข้อมูลตัวแรกนะครับ เราเรียกเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ข้อมูลที่สองเรียกว่า เอ็กซ์ สอง ตัวที่สามเรียกว่า เอ็กซ์ สาม ตัวที่สี่เรียกว่า เอ็กซ์ สี่ ตัวที่ห้าก็เรียกว่า เอ็กซ์ ห้า นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลทั้งห้าตัวนะครับ มาหาผลรวมนะครับ บวกกัน เราจะใช้สัญลักษณ์นะครับ แทนผลรวมของข้อมูลว่า sigma x นะครับ แล้วก็มีตัว i นะครับ ซึ่งใช้แทนตัวเลขว่ามันมีตัวเลขอยู่ในชุดของข้อมูลทั้งหมดกี่ตัว ถ้าหากว่าข้อมูลของเรานะครับ มีข้อมูลอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ตัว i ก็จะแทนตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า นะครับ ถ้าข้อมูลของเรามีทั้งหมดอยู่ สิบ ตัว ตัว i ก็จะแทนตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ นะครับ ค่าเฉลี่ยของข้อมูลนะครับ ใช้สัญลักษณ์ x bar นะครับ ตัว x แล้วก็มีขีดอยู่ข้างบนนะครับ อ่านว่า x bar นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับเอาผลรวมก็คือ sigma x เมื่อสักครู่นี้นะครับ หารด้วย n ก็คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะครับ หรือแทนค่าในสูตรก็คือผลรวมของ x ตั้งแต่ เอ็กซ์ หนึ่ง จนถึง เอ็กซ์ ห้า นะครับ แล้วก็หารด้วย n นะครับ ทีนี้มาลองแทนค่าดูนะครับ กับตัวข้อมูลแต่ละตัวนะครับ แทนค่า เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ สอง คือ สิบแปด เอ็กซ์ สาม คือ เก้า เอ็กซ์ สี่ คือ สิบหก แล้วก็ เอ็กซ์ ห้า คือ สิบสอง นะครับ เราหาผลรวมทั้งหมดนะครับ บวกเร็วๆนะครับ เอา สิบสอง บวกกับ สิบแปด เป็น สามสิบ นะครับ แล้วก็เก็บ สามสิบ ไว้ก่อน เอา เก้า บวก สิบหก นะครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด บวกกับ ยี่สิบห้า นะครับ เป็น สี่สิบเอ็ด นะครับบวกกันรวมทั้งหมดเป็นแปดสิบพอดีนะครับ จากนั้นก็เอาซิกมา x นะครับหารด้วย n ทั้งหมดก็คือห้านะครับก็แปดสิบหารห้านะครับก็จะได้เท่ากับสิบหกนะครับก็จะได้สรุปนะครับสัญลักษณ์ทางสถิตินะครับที่คุณจะรู้ต่อไปนี้ครับ xi คือข้อมูลลำดับที่ i นะครับ ซิกมา xi ก็คือผลรวมของชุดของข้อมูลทั้งหมดนะครับ n คือจำนวนของข้อมูลแล้วก็ x bar คือค่าเฉลี่ยของชุดของข้อมูลนะครับ มาดูตัวอย่างชุดที่สองนะครับ เรื่องของมัธยฐานนะครับ มัธยฐานเป็นค่ากลางของข้อมูลอีกประเภทหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าน้องๆต้องจำมาไว้ว่ามัธยฐานนั้นนะครับมันไม่ได้บอกค่าของค่ากลางออกมาแต่สิ่งที่มันบอกนั้นเป็นตำแหน่งนะครับ โอเคนะครับ เรามาไล่ดูว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดอยู่ ห้า ตัวนะครับแล้วก็เอามาเรียงลำดับข้อมูลใหม่จากน้อยไปมากนะครับดังต่อไปนี้นะครับ ทีนี้มาดูมัธยฐานนะครับการหามัธยฐานนั้นนะครับเราก็จะเอาจำนวนของข้อมูลทั้งชุดนั้นนะครับบวกด้วยหนึ่งเข้าไปแล้วก็หารด้วยสองนะครับเพื่อหาตำแหน่งที่อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า n ได้ห้านะครับบวกหนึ่งเข้าไปแล้วก็หารด้วยสองซึ่งจะทำให้ได้ค่าเท่ากับสาม เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่คำนวณออกมาได้นั้นนะครับไม่ใช่ค่ามัธยฐานนะครับ ค่าที่คำนวณออกมาได้เท่ากับสามนั้นไม่ใช่ค่ามัธยฐานแต่เป็นตำแหน่งที่สามของข้อมูลนะครับที่เรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วนะครับเน้นว่าเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วนะครับไม่ใช่ใช้ข้อมูลชุดเดิมที่ยังไม่ได้มีการจัดเรียงนะครับ ซึ่งข้อมูลตำแหน่งที่สามของเราปัจจุบันนี้คือเลขอะไรครับก็คือเลขสิบหกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่ามัธยฐานนะครับของข้อมูลนะครับมีค่าเท่ากับสิบหก ลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับในกรณีที่ ข้อมูลของเรานะครับมีจำนวนของข้อมูลหรือ n เป็นเลขคู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็มีการ จัดลำดับข้อมูลใหม่นะครับซึ่งเอาต้องเอาข้อมูลมาเรียงจากน้อยไปมากนะครับดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าข้อมูลมันมีข้อมูลที่มันมีค่าเท่ากันหรือซ้ำกันเนี่ยเราก็เขียนเรียงต่อกันเลยนะครับ ตามสูตรครับมัธยฐานสูตรก็คือเอาจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะครับ n มาบวกหนึ่งแล้วก็หารด้วยสองนะครับ ซึ่งแทนค่า n ลงไปจะได้หกบวกหนึ่งหารกับสองนะครับก็ได้เป็นเจ็ดส่วนสอง ซึ่งค่าเท่ากับ สามจุดห้า นะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับครูบอกแล้วว่า มัธยฐานที่คำนวณออกมาได้ไม่ใช่ค่าของมันเป็นแต่ตำแหน่งของมันนะครับแล้วตำแหน่งที่ สามจุดห้า อยู่ไหนครับ ตำแหน่งที่ สามจุดห้า นะครับก็จะอยู่ระหว่างสามกับสี่นะครับก็คืออยู่ระหว่างค่าสิบหกกับสิบแปดดังนั้นเราก็ต้องเอาค่านะครับที่อยู่ระหว่างมัธยฐานที่เราคำนวณได้ก็คือค่าในตำแหน่งที่สามและตำแหน่งที่สี่นะครับเอามาบวกกันนะครับแล้วก็หารด้วยสองนะครับซึ่งทำให้ได้ค่าเท่ากับสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบนะครับว่ามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ค่ากลางตัวต่อมานะครับคือฐานนิยมนะครับ สำหรับฐานนิยมนั้นนะครับไม่ได้มีสูตรอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้วิธีการดูจำนวนของข้อมูลนะครับ ในชุดข้อมูลว่ามันมีการซ้ำกันมากที่สุดนะครับ คือตัวไหน อย่างข้อมูลตัวอย่างชุดที่ให้มาเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเลข สิบแปด มีการซ้ำกัน สอง ครั้งนะครับ เป็นข้อมูลที่มีซ้ำกันมากที่สุด เราก็จะบอกว่าข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมเท่ากับ สิบแปด นะครับ เอาละมาดูข้อมูลชุดต่อไปนะครับ มีข้อมูลไล่มาดังต่อไปนี้อ่าน้องๆลองดูสิครับว่าจากข้อมูลชุดนี้นะครับ มีฐานนิยมหรือมีข้อมูลตัวไหนที่มีซ้ำกันนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มี ตัวเลขตัวใดซ้ำกันเลยนะครับ เราก็จะบอกว่าไม่มีฐานนิยมนะครับสำหรับข้อมูลชุดนี้ มาดูชุดต่อมาครับ สำหรับชุดนี้นะครับ น้องๆสังเกตดูดีๆครับ จะเห็นว่าเรามีเลขนะครับ สิบเก้า ที่ซ้ำกันนะครับ สาม ตัว และมีเลข ยี่สิบแปด ที่ซ้ำกัน สอง ตัวนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะดูเลขที่มีจำนวนซ้ำกันมากที่สุด สาม ตัวก็คือ สิบเก้า นะครับ ก็จะบอกว่า สิบเก้า นะครับ เป็นฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้นะครับ เอาเราดูชุดต่อไปนะครับ ชุดต่อไป น้องๆลองพิจารณาดูดีๆครับ ว่าตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดคืออะไร เราพบว่ามี สิบเอ็ด ซ้ำกัน สอง ครั้ง ยี่สิบแปด ซ้ำกัน สอง ครั้ง อ้าว ถ้าหากว่ามีตัวเลขที่มีจำนวนเท่ากันแบบนี้แล้วตกลงว่าตัวเลขตัวไหนครับที่เป็นฐานนิยมคำตอบก็คือนะครับ ก็ใช้มันทั้งสองค่าเลยนะครับ ถ้าหากว่ามีเลขนะครับมากกว่า หนึ่ง ตัว ซึ่งมีจำนวนซ้ำกันเท่ากันนะครับ เราก็บอกว่ามันมีฐานนิยม สอง ตัว ถ้ามีซ้ำกัน สาม ค่าเท่ากัน ก็บอกว่ามีฐานนิยม สาม ตัวตามนั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ในเบื้องต้นนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะเป็นช็อตสั้นๆแค่นี้ก่อน ซึ่งในครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาโจทย์นะครับ เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยต่างๆกันนะครับ อ๋อที่สำคัญนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานนะครับ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ให้ทีมงานมีกำลังใจในการสร้างเนื้อหาดีๆนะครับ มาให้กับน้องๆนะครับ ในการเรียนต่อไปครับ